สวัสดีพี่น้องสายฝุ่นทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นการเลี่ยมพื้นฐานนะครับ พื้นฐานในการเลี่ยมกันน้ำเข้าตลับนะครับ ตลับทองไมคอนนะครับ ก็ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ว่าผมออกแบบแล้วก็ เข้าตลับยังไงให้พอดีนะครับผม ครับขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะออกแบบเราต้องมา คำนวณความหนาของพระแล้วก็ตลับพระที่เราจะใส่ก่อนนะครับ ก็ พระองค์นี้ก็หนา หมดนะครับ เนี่ยครับ สองจุดห้า มิล พระหนา สองจุดห้า มิลนะครับ ขอบด้านในของตลับ สี่จุดห้า มิล ตลับอันนี้ถือว่าทำขอบมาบางหน่อยครับ ปกติ ต้องประมาณห้ามิลครับ เอ่อ ก็จะพอดี ก็ สี่จุดห้า มิลนะครับ ก็อันนี้พระองค์นี้ผมก็จะใช้แกน สองจุดห้า แล้วก็ฝาหน้าฝาหลังเนี่ยจะใช้เป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็รวมกันก็จะเป็นประมาณ สี่ มิลนะครับ รวมน้ำยา น้ำยาด้วยก็ จะเพิ่มไปอีกก็ประมาณ สี่จุดห้า มิลพอดีนะครับ เราจะได้ไม่ต้องแต่งขอบ แต่งขอบข้างของผ้านะครับ เพื่อจะให้ใส่ตลับ นะครับ จะไม่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับ ถ้าเราเราใช้หนึ่งมิลเนี่ย ก็ แกน สองจุดห้า ฝาหน้าฝาหลัง หนึ่ง มิลก็เป็นสองอันก็เป็นสองมิลเป็น สี่จุดห้า พอดีรวมน้ำยาไปอีก มันจะเกินขอบ ด้านในของตลับนะครับ เราต้องมาแต่งให้มันบางอีก เสียเวลานะครับผม ก็จะใช้เป็น ศูนย์จุดแปด แทนนะครับผม ก็ เราก็มาสแกนพระออกแบบพระตามปกตินะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับผม เมื่อเราออกแบบแกนกลางรับพระเสร็จแล้วนะครับ อ่า อันนี้เราก็จะสแกนกรอบด้วยนะครับผม ที่เราจะใส่ ตัวกดนะครับ บล็อกตัวผู้ตัวเมีย เราจะมาทำใน ที่ตลับพระเลยนะครับ บล็อก บล็อกตัวเมียเนี่ย ผมจะเอาห่างจากขอบพระไว้นิดนึงนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ เพราะว่า ตลับพระไมคอนเนี่ยทำมาเนี่ย ด้านหน้ากับด้านหลังส่วนมากจะไม่เท่ากันนะครับ เราจะไปอิง ตามด้านหน้าอย่างเดียวไม่ได้ครับ เราต้องทำ เล็กมาเผื่อไว้นะครับ เผื่อจะได้เข้าทั้งด้านหน้าด้านหลังได้พอดีนะครับ ถ้าเราทำเส้นพอดีเกินไปตัดพอดีกับกรอบด้านหน้าเกินไปด้านหลังอาจจะใส่ไม่ได้นะครับ อาจจะฟิตเกินไปนะครับ ต้องมาเลี่ยมใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็บล็อกตัวเมีย บล็อกตัวผู้ก็จะ เอาเข้ามา ศูนย์จุดแปดห้า มิลนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นบล็อก บล็อกตัวผู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทียบกับเหรียญดูนะครับ เห็นไหมครับจะเห็นได้ว่า ตลับผ้าเนี่ยหน้าเนี่ย แคบกว่าองค์พระนะครับฉะนั้นเราต้องเลี่ยม ฝาหน้าฝาหลังให้มันเข้ามาในองค์พระนะครับก็ เวลาเลี่ยมก็ระวังน้ำยาเข้าพระลูกค้านิดนึงนะครับเพราะว่า แบบเนี้ย มันเข้ามาในองค์พระนะครับเปอร์เซ็นต์ที่น้ำยาจะเข้าพระลูกค้าเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับ นะครับเส้นเส้นสีส้มนี่เป็นบล็อกตัวผู้นะครับ สีแดงบล็อกตัวเมีย ส่วนสีฟ้าก็จะเป็นแกนกลางรัดพระนะครับ ก็ส่วน กรอบด้านข้างที่เราจะตัดใส่กรอบพระนะครับผมจะเอาออกไปประมาณ ก็เราเรามาวัดดูนะครับ ตัวนี้ออกมาสองมิลนะครับ ออกมาจาก ตัวนี้ออกมาจากกรอบกรอบด้านหน้านะครับเข้าไป ในตลับพระได้สองมิลนะครับผมก็จะเอาออกไปเผื่อไว้นะครับ สองจุดหนึ่ง มิลนะครับ อ่า เส้นเส้นสีดำตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยน จะได้เห็นชัดๆเนาะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกันอ่า เส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ เวลาเราเลี่ยมพระเสร็จเราก็จะตัดกรอบตามนี้ครับ มันฟิตไม่เป็นไรครับเรามาแต่งได้นะครับถ้ามันมันขาดเนี่ย มันเข้าไปมันอาจจะเข้าไปในองค์พระนะครับเดี๋ยวผม เห็นไหมครับ ห่างจากขอบพระนิดเดียวเองครับ น่าจะประมาณมิลกว่าครับเพราะว่าพระพระมันใหญ่กว่ากรอบนะครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ รั่วได้นะครับอากาศเข้าน้ำเข้าได้นะครับ ฉะนั้นเราค่อยๆแต่งเข้าไปทีละน้อยเพื่อจะใส่ตลับนะครับ ถ้าตลับหน้ากว้างกว่าองค์พระเนี่ยไม่มีไม่มีปัญหาครับเพราะว่าขอบผ้าของผ้าเนี่ยมันจะใหญ่มันจะกว้าง ตรงนี้ผมก็จะแต่ง แต่งเข้าไปเลยนะครับให้มันเข้ากับรูปทรงของ ตลับพระเลยนะครับ เอาให้ใกล้เคียงที่สุดครับเราจะได้ไม่ต้องแต่งเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะยกเส้นออกมาให้ดูนะครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ตัวนี้ที่เราจะตัดนะครับ ตัด ตัดพระใส่ในตลับนะครับ เดี๋ยวเรามาทำบล็อก เพื่อที่เราจะ เอาไปเลี่ยมแล้วก็ทำจุดมาร์กเหมือนเดิมครับ ไว้เพื่อตัดให้มันตรงนะครับ เอาแกนกลางรัดพระมา ใส่นะครับ จะได้ประมาณนี้ เห็นไหมครับ แต่ผมจะแยกเป็น เป็นอย่างเป็นอย่างให้ดูนะครับ แกนกลางรัดพระเราได้นะครับจุดมาร์คให้มันจุดเดียวกันนะครับ ตัวตัวตัดพระ ก็จะเป็นเส้น สีดำกับสีแดงนะครับ แล้วก็จุดมาร์ค อ่า เนี่ยครับ พอเราเลี่ยมเสร็จเราก็จะตัดตามนี้นะครับ ก็เรียบร้อยเราก็มาทำบล็อก เรียบร้อยครับก็ได้บล็อกตัวผู้ตัวเมียครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตัดแกนกลางไปเลี่ยมปกตินะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเลี่ยมเสร็จแล้วก็เอามาตัดเลเซอร์ เอามาเข้าตลับให้พี่น้องได้ชมนะครับว่ามันจะ พอดีไหมจะได้แต่งมากน้อยขนาดไหนนะครับผม ครับก็เลี่ยมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จะมาตัดกันนะครับ เพื่อจะไปใส่ตลับนะครับ แล้วก็ เอาที่เราออกแบบไว้นะครับ ตัวนี้นะครับที่เราจะ เลี่ยมมาแล้วเราจะตัดบล็อกพระ เอามาใส่ตลับตรงนี้นะครับ ไม่พอดีก็ใกล้เคียงนะครับเราจะแต่งแค่ เราแต่งแค่นิดเดียวนะครับ มาตัดกันครับผม ก็ตรงนี้นะครับ บล็อกพระของเราที่เราทำไว้นะครับก็จุด mark สองจุดข้างบนข้างล่างครับแล้วก็วางพระตัดตัดตาม แนวให้ตรงนะครับผม วางผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับตัดได้เลยครับผม ครับตัดออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ตลับ ก็ เดี๋ยวมาดูความหนาของที่เราเลี่ยมนะครับว่ามันเท่าไหร่ ก็ สี่จุดห้า นะครับประมาณ สี่จุดห้า พอดีเลย ยังใส่ไม่ได้ครับ ติดข้างบนนิดนึงนะครับ ก็ที่ที่ผม ไม่ตัดให้มันชิดเกินนะครับเพราะว่ามันเหลือขอบนิดเดียวครับ ถ้ามันเหลือ บางกว่านี้นะครับเดี๋ยวอะคริลิกเนี่ย เวลาเราเลเซอร์มันโดนความร้อนครับ พระอาจจะหลุดแกนออกมาก็ได้นะครับเวลามันโดนความร้อนเยอะๆนะครับ อะคริลิกนะครับ ก็เลย ตัดเผื่อไว้แล้วก็มาตะไบใส่ที่หลังนะครับ ก็เดี๋ยวผมตะไบตัดแต่งเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะใส่พอดีไหม ครับก็เรียบร้อยนะครับตัดแต่งเรียบร้อยแล้ว ตะไบออก เหลือบางมากครับ ตัวนี้บางมาก แล้วก็ต้องตะไบตรงหัวให้ให้มันขอบสันบางลงอีกนะครับเพราะว่า ตลับตัวนี้มันมีกากเพชรติดอยู่ตรงขอบอย่างนี้ครับ มันก็เลย ต้องแต่งให้มันบางอีกนิดนึงแล้วก็ ด้านตูดให้บางอีกอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็ยังไงก็ติดตามรับชมเป็นแนวทางแล้วก็ เอาไป ลองทำกันดูนะครับเผื่อเจองานแบบนี้นะครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับผม